สวัสดีครับ พบกับ DIY by TON อีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแก้ปัญหาอาการชักโครกกดแล้วน้ำไม่ลงนะครับ เหมือนกับว่าส้วมเต็ม อาการเหมือนส้วมเต็มยังไงอย่างนั้นเลย กดแล้วมันไม่ลงนะครับ ก็เป็นปัญหาสำหรับหลายท่านนะครับที่ไม่สบายใจนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาแนะแนวทางนะครับในการแก้ปัญหากรณีส้วมที่ใช้ถังแซกหรือที่ภาษาทางช่างเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถังที่ไม่มีวันเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรณีลักษณะนี้แล้วเนี่ยอย่าเพิ่งเรียกรถดูดส้วมนะครับให้ดูคลิปนี้ให้จบแล้วจะรู้ว่าไอ้ที่เขาบอกว่าถังที่ไม่มีวันเต็มเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรถึงกดน้ำไม่ลง มันเต็มจริง ๆ หรือเปล่า เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายตอนที่เกิดปัญหานะครับ ก็จะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมแก้ไปแล้วนะครับ ถึงได้มาทำคลิปนี้นะครับ ก็เวลาเรากดตัวชักโครกเนี่ยนะครับ กดปุ่มให้น้ำชำระลงเนี่ยนะครับพอกดไปแล้วเนี่ยนะครับ น้ำเขาจะเอ่ออยู่ในชักโครกนะครับ แล้วก็สิ่งปฏิกูลก็ยังลอยอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับคือปัญหาคลิปนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมไปดูว่าเราจะแก้ไขได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับถังแซกก่อนนะครับ นี่คือหน้าตาของเจ้าตัวถังแซทหรือที่เรียกเป็นทางการก็คือถังบำบัดน้ำเสียแบบไร้อากาศนะครับ ภาษาช่างก็คือถังแซทนั่นเองนะครับ เจ้าตัวถังแซทเนี่ยนะครับก็จะมีช่องทางของน้ำเข้าน้ำออก หน้าตากลมๆดำๆแบบนี้นะครับ จะฝังอยู่ใต้ดิน หลักการทำงานของเจ้าตัวถังแซทเนี่ยเมื่อเวลาเรากดชักโครกนะครับ น้ำ ที่ในชักโครกเนี่ยก็จะไหลเข้ามาทางเข้าช่องทางเข้าของถังแซทแล้วก็เห็นท่อระบายอากาศข้างบนไหมครับ ตรงจุดท่อระบายอากาศนะครับถ้าไม่มีตรงจุดนี้น้ำก็จะไหลไม่ลงนะครับ เพราะว่าไม่มีช่องอากาศ หลังจากน้ำเข้าไปในถังแล้วเนี่ยน้ำก็จะวนผ่านตัวแผ่นกั้นนะครับ แล้วก็จะไปผ่านตรงตัวกรองนะครับ พอกรองเสร็จนะครับ ก็จะได้น้ำที่เหมาะที่จะออกไปสู่แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ก็จะออกไปที่รางระบายน้ำหรือว่าบางบ้านก็อาจจะทำเป็นบ่อซึมนะครับ ในกรณีนี้นะครับในคลิปของผมเนี่ยผมทำเป็นบ่อซึมไว้นะครับ อันนี้ก็คือหลักการทำงานง่ายๆ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าตรงจุดใดจุดหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ตัวท่อกรองอากาศมีการอุดตันนะครับ น้ำจากชักโครกเนี่ยก็จะไม่ไหลออกมานะครับ หรือว่าตรงท่อที่ออกไปรางระบายน้ำหรือว่าบ่อซึมเนี่ยนะครับเขาอุดตันน้ำจากชักโครกเนี่ยก็จะไหลออกไม่ได้นะครับ ไม่มีทางที่ปล่อยน้ำออกนะครับเขาก็จะอยู่ในชักโครกแล้วก็ค่อยๆซึมไปทีละนิดละนิดนะครับ แต่บางทีเนี่ยกดไม่ลงเลยก็มีนะครับ ก็เพราะฉะนั้นมาดูนะครับว่าสาเหตุจริงๆนะครับของที่บ้านผมเองเนี่ยนะครับจะเกิดจากอะไรนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นตัวท่อระบายอากาศนะครับที่ต่อออกมาจากตัวถังแซกนะครับ นี่เป็นจุดหนึ่งนะครับที่เราต้องเช็ค ถ้าท่อเขาระบายอากาศไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ส้วมหรือว่าชักโครกเราเนี่ยกดไม่ลงนะครับ เพราะฉะนั้นจุดแรกที่เราต้องเช็คก็คือตรงจุดนี้ วิธีเช็คยังไงครับก็เช็คนะครับดันแหย่เข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรไปอุดตันไหมส่วนใหญ่จะเป็นพวกสัตว์ต่างๆที่เข้าไปเป็นงูคางคกอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็ต้องเช็คนะครับตรงนี้ผมเช็คแล้วไม่มีปัญหาท่อไม่มีอุดตันนะครับทีนี้อีกหนึ่งจุดนะครับก็คือตรงจุดท่อเดนน้ำทิ้งนะครับของผมเนี่ยนะครับปัญหาอยู่ที่ท่อเดนน้ำทิ้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็น สาเหตุนะครับเมื่อกี้ผมก็ขุดลงไปนะครับ เพื่อที่จะระบายน้ำออกนะครับ นี่ถ้าน้ำออกแล้วนะครับชักโครกเราก็ จะกดลงง่ายๆนะครับเพราะว่า เขาอุดตันนั่นเองนะครับท่อระบายน้ำนะครับ ถังที่ไม่มีวันเต็มนะครับ เพราะว่าเขามีการระบายน้ำแบบนี้อันนี้อยู่บ้านนอกนะครับก็จะเป็น ปล่อยอิสระนะครับถ้าอยู่ในเมืองก็ต้องเช็คนะครับท่อ มีตันมีอะไรหรือเปล่านะครับ
อันนี้เราปล่อยลงทุ่งนาเนาะ
นะครับอันนี้ อยู่บ้านนอกบ้านสวนนะครับปล่อยอิสระนะครับ เห็นไหมครับ มันอุดตันนั่นเองนะครับมันระบายน้ำไม่ออกนะครับ ต้องมาเปิดทางน้ำให้นะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ปัญหาได้แล้วนะครับก็เรามาลองเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ กดแล้ว นะครับน้ำก็ต้องดันลงลักษณะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถังแซกเนี่ยเป็นถังที่ไม่มีวันเต็มแน่นอนนะครับถ้าตราบใดยังระบายอากาศได้นะแล้วก็ท่อน้ำทิ้งไม่มีอุดตันเขาก็ทำงานปกติแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ